ดุกสวยเพื่อนเอาได้หมดนะข้างหลังเคลียร์อยู่ กินกินเป็นโซไป สีเขียวมา สีเขียวมา
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้วบอกปล่อยแล้ว
ดีก่อนดีก่อน
ไม่เห็นมองไม่เห็นปล่อย
ตายตาย
เลยตัวเลยตัวเลยตัวเลย
กูตามเองกูตามเองกูเร็ว
ช่วยด้วย กูโดนอะไรอยู่ เพื่อน
ใจเย็นใจเย็น
เพื่อนไปไหนหมดแล้วเพื่อน เอาไอ้หวังไอ้รู้ไปไหนอะหวัง
เอ้า
ไอ้หวังรู้น้องพี่ไปไหนอะ
เป็นเด็กเลี้ยงวัวน้องว่างกำลังจะตายอุ้ยดีนะ
แต่เอ้ยแต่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 กูว่าเฮ้ยวันนี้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 เราไม่มีซ้อมไหมเหรอพี่ผมว่าไอ้ดอกฟรีไอ้ดอกไม่ฟรีนะพี่เนี่ย คนมีคนตีกันด้วยเลวิตตีอะ
จะไปปะล่ะ
ไปปะล่ะพันปะวะเฮียถ้าไปก็โอ้โห ลูก
อยู่หมังทันอยู่
ลูกแดงลูกแดงลูกแดงใกล้ลูกแดงใกล้นะ
พิมพ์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 
ไอ้ลูกแดง
โอ้ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน
โอเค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 พี่พี่แม่
เอ้มัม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 ลูกแดงมัม
กี่ทีแล้ววะหกทีเพิ่งเก็บได้มัน ไหว ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ทำไมก็ ทำไมงับก็ ก็ใช่ไหมพูดดิ ผมพูดไวกว่านี้
ไวกว่านี้กูพิมพ์อยู่
มือกูสองคนลงไปใส่
หมดแล้ว
แดงหายแล้ว
เฮ้ยไปดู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 แกงเก็บไปดูดิไปดูดิ
ม่วงทันไหมโกลูกม่วงเพื่อนนัว โกลูกม่วงเพื่อนนัว
ไปอยู่
โกมาลูกม่วงดิ
mark แล้วเอ้ยไม่ mark ไม่ได้มึงมึงคน mark ครับดู
ทำไง
ลายลายล้อนทองบ้านกากีนังลายล้อนทองบ้านกากีนังออกลายน้ำเงินออกลายน้ำเงินเคไหม
โอเค let's go bro
ออกลายน้ำเงินบ้านกากีนัง
โอเค bro
ออกลายน้ำเงินบ้านกากีนังดวนดวนไวกว่านี้ไวกว่านี้ไวกว่านี้ เราอยากดูรถนายมันรถนายประสิทธิภาพรถนายมันดีขนาดไหนเราขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยเอ้ยดูเอ้ย เบรกอยู่นะเบรกอยู่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวได้นะเบรกอยู่เลี้ยวดีนะ แตก หลังขวาแตกสายหน้าแตก
โหรถนี้เมื่อไหร่จะถึงอะ
เฮ้ยรถนี้ถึงเมื่อไหร่อะน้องเอ้ย รถเมื่อกี้รถเมื่อกี้ถึงเมื่อไหร่อะเผื่อนเมื่อกี้
ได้บวกได้บวกงี้ได้บวก
ได้บวกได้บวกเอ้ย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 ดูดูลายบุญหน่อยบุญหน่อยบุญหน่อยโอ้ยโอ้ยบุติดบุติดโอ้ยแรงเอ้ยโอ้ยแรงบุดีเอ้ยเอ้ยสามร้อยต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน หูหูหูแรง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 นะแรงนะแรงนะ ถ้ากูไปมึงส่งกูยิงแคนเซิลและยื้อ
มือกูเอาหมด
ใช่ปะขอหมดนะ
สวย
ขอหมดนะ
สวย
ได้
สวย
ควักปืนรอใส่เกาะ
ตะโกนหน่อยโกตะโกนหน่อย
ร้อยหนึ่งเพื่อน
สวย
ล้ม
สวย
ล้ม
ยัง
ล้ม
อุ้ยแรกอุ้ยแรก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 ไอ้ดอบโอ้โห
จอดก่อนจอด
บุ้มบอมจัมโบ้จัมเบ้โอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้ยขบวนโอ้ยนารามารุนโนโนโกโตโมโย
โออามารุ
กูนี่จูลูเอ้ยมันมีคนเก็บอยู่มีคนเก็บอยู่มีคนเก็บอยู่
อามแก๊งไอ้เหี้ย
มึงลงก่อนเลยมึงอย่าไปมึงอย่าไปกลัวมึงลงก่อนเลยเผื่อน แล้วก็นัวกันไปเลยสี่แก๊งเผื่อน เฮ้ยมันได้เก็บมันได้เก็บฟรีมันได้เก็บฟรี มันได้เก็บฟรี
ไม่เอาเหี้ยอะไรไปสู้
โอ้เหี้ยแก๊งเหี้ย
วงนัววงนัวพี่
วงนัวตัวเหม็นพี่ว่าวงนัวตัวเหม็นพี่วงนัวมันออก
วงเนินมาเท่าไหร่เพนสิบ
ไม่ต้องไม่ต้องยิงต้องต้องยิงตัวเก็บก่อนไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ได้กอง
เก็บแล้วเก็บแล้วโกให้เขาบวกกันแล้วเราค่อยไปนัว
ไอ้โกเขาแคนแล้วโก
โอเคแล้วพี่
โกจะวางเอาเอามาแล้วนะ
กลัวพี่มันกลัว
เหี้ยโคตรเยอะอ่ะ
พี่มันกลัว
แม่งเยอะจริง
กลัวกลัวพี่มัน
ไหวไหม
แม่งโคตรเยอะเลย
กลัวกลัวจริง
เขาสู้กันแล้ว
เราไหวไหม
เหี้ยแม่งเยอะจริง
เราลงไปนัวได้ไหมล่ะพี่ผู้อยู่สงคราม
เออ
เออเอาไปไล่สัตว์มาดิเหี้ย
ผู้อยู่สงครามพี่ไอ้เหี้ยเอ็มเอห้าสิบ
ลงลงขวาบนเนี่ยลงขวาบนปืนอ่ะ ขวาบนขวาบน
เก็บเก็บเก็บเป็นโซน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 ไหม เก็บเป็นโซนเก็บเป็นโซนไปเก็บเป็นโซนไปเก็บเป็นโซนไป
กูเล่นกับไปใช่ไหม
ตายป่ะดุ๊กตายไหมซ้ำรอดรอดไหม
เพื่อนมี เอ ดี ให้กูปะ
เป๋าเป๋าเลขเป๋าเลขเอาไปเอาไป
หนึ่งสองสี่หกเกาะด้วย ไม่ไม่เจอคนเซ็ตของเลยวะ หนึ่งสองสี่หกหนึ่งสองสี่หก
หมดแล้วหมดแล้วเอาอะไรอีกอะ
ไอ้แค่นี้แหละเพื่อน
เฮ้ยเอ้ยมีจะมีตัวมาล้วงกูมีตัวล้วงกูมีตัวล้วงล้วงกูไอ้แกดูให้หน่อยแกดูให้หน่อยแกดูไว้
เออ
เฮ้ย reset เพื่อนได้เยอะ OVER
ดูอยู่
ทางขวาก็นัวนัวมาก
อันนี้เราพีแค่นี้แหละ
ไอ้ไอ้แกงไอ้แกงโค้งซ้ายบนให้กูกูไอ้โก
ทิ้งหลังมาขึ้นมา
เออเออ
กูเล่นแบ็ค
ครบให้ครบให้
พี่วันเล่นเลยพี่พี่ พี่วัน
สวยสวยสวยยิงให้ยิงให้ยิงกูยิงกูยิงให้ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
โกเลยไปโกเลยไป
เออเอ้ยมันมีมันไอ้เจอาร์ชุบเจอาร์ชุบเจอาร์ชุบ กูเบรกไม้ให้ดูกูเบรกไม้ให้กูเบรกไม้ให้
พี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมา
กูเบรกไม้ให้กูเบรกไม้ให้กูเบรกไม้กูเบรกไม้กูเบรกไม้อีกเพื่อนเบรกไม้อีกเบรกไม้อีก
ไอ้ดุ๊กไอ้ดุ๊กถอยมาไอ้ดุ๊ก ไอ้ดุ๊กถอยมาไอ้ดุ๊ก
มาดูสวยเพื่อนดูสวยเพื่อนเอาได้หมดนะข้างหลังเคลียร์อยู่ กินกินเป็นโซนไป สีเขียวมา สีเขียวมา
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้วบอกปล่อยแล้ว
ดีก่อนดีก่อน
ไม่เห็นมองไม่เห็นปล่อยตัว
ขึ้นไปขึ้นไปเล่นกับเพื่อนข้างบนขึ้นไปเล่นกับเพื่อนข้างบนขึ้นไปเล่นกับเพื่อนข้างบนเดี๋ยว
ขึ้นมาขึ้นมา
หลังเข้าหลังเข้า
ไปไปเอาปืนหน่อยไปเอาปืนหน่อย
ช่วยดูก่อน
ปืนล้ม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 แล้วปืนล้มแล้ว
ถอยหม่ำถอยไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง เหี้ยนัวว่ะนัวว่ะนัวว่ะน้องนัวว่ะนัวว่ะ ไอ้วิ่งไม่โดนมือกูสั่นกูเบรกให้มือกูสั่น เบรกให้เพื่อนเบรกให้อยู่ เบรกให้อีก
ไหวไหวไหวแล้วได้ดันเว็บ
เบรกให้อีกเบรกให้อยู่เบรกให้อีกเพื่อนสวยเพื่อนเบรกให้อยู่ เบรกให้เบรกไม้ให้ เบรกมือให้เบรกให้อยู่
โอ้ยหม่ำกูลงไปเล่นแล้วนะ
เบรกให้อีกเพื่อน อย่าให้ล้วงกู
ไหวนะขวาขวาล้างไหวนะ
กูยิงมือข้างหลังให้กูยิงมือข้างหลังทิ้งให้
พี่จู
เขาจะขึ้นมาอีกนะเขาจะขึ้นมาอีก
ตัวลำมากปืนเขาตัวลำมาก จูจูจูหลังเข้า ไอ้ยิงไม่โดนเฮียเป้าตาย
ยิงเลยยิงเลยเนี่ยยิงช่วยเพื่อนข้างล่างหน่อย
ไอ้ไอ้เผาชุบเลยเผาชุบเลยไอ้หว่างชุบไปน้องชุบไปชุบไป โดดไปโดดไปโดดไปเบื่อนโดดไปเบื่อโดดไปเบื่อน กูจะโดนรั้วเบื่อนอะงานง่อมกูรีโหลดอันแน่แน่ เอ้ยเอ้ยเผื่อนเผื่อน อันเอ้ยเอ้ยเผื่อนเผื่อนเผื่อนทั้งหลังเผื่อน เผื่อนเผื่อนกูจะโดนเผื่อน โอ้โหนัวนัว
เพื่อนมาชุบหน่อยเพื่อนมาชุบหน่อย
หยิบหยิบไม่ได้พี่ เขาเขาหยิบมาหน่อยได้ไหม
หยิบเลยเผาหยิบอะน่วงจัดเลยเหรอ
ไม่มันหยิบไม่ขึ้นอ่ะ
ตู้เป็นไรอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยข้างหน้านัวอะไรกันข้างหน้านัวอะไรกันอ่ะ เฮ้ย ไอ้หม่ำไอ้หม่ำดึงเพื่อนได้ดึงเพื่อนได้ปะ
ได้เพื่อนชุบยิงยิงยิงกู
อะไรไม่โดนได้ไง
โกหลังมาโกหลังมานะ
ไอ้หม่ำขึ้นมะเกิดปะ
กดปืนหน่อยกดปืนหน่อย
ปืนตายปืนตาย
เลยตัวเลยตัวเลยตัวเลย
กูตามเองกูตามเองกูเร็ว
ช่วยด้วย กูโดนอะไรอยู่เบื่อน
ใจเย็นใจเย็น
เพื่อนไปไหนหมดแล้วเบื่อน
ค่อยๆเล่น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 
เจมาแล้วเจมาแล้ว
เจ๊ขึ้นขวาไปขึ้นขวาไป
ระวังเนินระวังเนิน
ระวังไม้ระวังไม้
เฮ้ยเนินลงไป
เออเออได้แหละเพื่อนสวยดันเลยดันเลยชนเลยชนเลย
เปลี่ยนไม้ผมเปลี่ยนไม้ผมเปลี่ยนไม้ผมเปลี่ยนไม้
หน่วงไม่ไหวกู กู
ตัดไม้เยอะแซกแซกแซกตัดไม้เยอะตัดไม้เยอะตัดไม้เยอะ
มันปีศาจเลย
มึงชุบเพื่อนเยอะๆด้วย มึงชุบเพื่อนเยอะๆด้วย ไม้เอ้ยมึงเอาไม้มาซ้ำพี่อ้วนเอ้ยมึงเอาไม้มาซ้ำพี่เขาหน่อย ชุบไปชุบไปมึงชุบเพื่อนมึงชุบเพื่อน
ลงมา ข้างบนข้างบนต้องรีบลงมาข้างบนรีบลงมาลงมารีบลงมาไวๆ ลงไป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 ข้างล่าง ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างเลยชุบเพื่อนลงไปข้างล่าง
คนดูได้เราได้ดูมุมสูงคนดูเคยว่าได้ดูมุมสูง คิดว่าได้ดูมุมสูงคิดว่าคนดูไอ้เหี้ยมันจริง ยิงโคตรมันอ่ะ เอ้ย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 อีลิกเอ้ยอีลิก
กลับมาเล่นตรงกลางกลับมาเล่นตรงกลาง
กลับไปเลยกลับไปเลยผมให้
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ไปกลับไป
พี่ปิ้ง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 อยู่นี่ก่อน
เขามีเขามีเขามีบูอยู่
พี่ปิ้งบูไป
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน มาเล่นตรงกลางเล่นตรงกลางหน่อยเล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง
ถอยมาแจ็คถอยมา
พยายามเล่นตรงกลางพยายามเล่นตรงกลางไว้
ถอยมาปิ้งหน่อยมา
สวยสวยสวย comeback อินเลียว comeback อินเลียวสวยเพื่อนพี่วันสวยครับพี่
ล้ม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 
เปลี่ยนเป็นมีดเปลี่ยนเป็นมีดเปลี่ยนเป็นมีดเปลี่ยนเป็น
มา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 
สวยดุ๊กสวยสวยล้มอีกดุ๊ก
ไปดุกดุกดุกค่อยๆเล่นไป
ค่อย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 คือเอ้ยมึงมา
มีมีลงมามีลงมามี
ไปเออ
ผมผมมีพี่
ไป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 
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
กินโซนมากินโซนมากินโซนเอ้ยเอ้ยเอาเอาเอาไม้ก่อน
กองเขาหมดแล้ว
ไปดุกดุกกระเป๋า
พี่วันตรงกลางเกตโกโกตรงกลาง
ดุกกระเป๋าดุกมากูดุก
เก้าเจ็ดสี่เก้าเจ็ดสี่โอ้ยไม่นานเลย
ก็
ลงลงตรงกลางลงกลางลงตรงกลางลงแล้ว
โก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 
ไม่มี
ดันเข้ามาเยอะ
เอาโกดิเอาโกเอาโกดิเอาโกดิ
ลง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 
พี่พี่
ลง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 
มาหลัง
โกหลัง
เดี๋ยวเพิ่งกลับไปเรื่องเพื่อน
ลงลงมาลงลง
สวยสวยไม่มีไม้เล่นไม่มีไม้เล่นอ่ะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มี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 ลงอีกลงลง
พี่พี่ต้องเล่นผมอันนี้ให้
มาหลัง
ยิงให้ยิงให้มายิงให้ยิงให้
สวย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 พี่เหลือข้างในตัวนึง
มีป่ะมีมีมีไอดีป่ะมีไอดีป่ะ
คนเดียวนะมัม
ไอ้ดูกูยิงเบรกหลังให้ยุกูยิงเบรกผู้หญิงให้เพื่อนยิงให้เพื่อนยิงให้
สวยเพื่อนสวย
ลงลงลงไอ้มาดูกูโดนดูดูโอ้ย
สวย
โอ้โหเพื่อนตาย
เอาไม้ทุบ
เพื่อนกูตาย
มันหลายเป้าจัดเลยเหมือน
เฮ้ยโกรธกูโดนไปชายแดงเพื่อน
อ่า
ระวังเนินนะระวังเนินระวังเนิน
เพื่อนกูแต่
ดูเพื่อนด้วยมึงดูเพื่อนได้
ดูเพื่อนเยอะ
สวยมึงดูเพื่อนด้วยมึงดูเพื่อนด้วยมึงรีเพื่อนด้วยมึงรีเพื่อนด้วย
ดูเพื่อนด้วย
มึงดูเพื่อนเยอะๆมึงดูเพื่อนเยอะ
สูญเสียเท่าไหร่แล้วกับคำว่าเมนู airdrop กันเถอะไอเยอรมันจัด หนึ่งสองสามสี่ห้าแตก แตกหมด แตกหมดน้องแตกหมดฮัลโหลแตกหมดไหมเยอะตัวท้ายผู้หญิงไม่โดนไอ้เหี้ยหลายเป้าจัดคุยโอ้ยเหี้ยเต็มที่แล้วคุณดูคุยเยอะเกินไอ้เหี้ยคุยสาวๆใจโอ้กูโดนเด็กไอ้เหี้ยจูเมเย็ดแม่คุยวิ่งมาเมกูวิ่งมาเมกูง่ายเกินไอ้เหี้ยเหี้ยจูเหี้ยพาเขามาใช่ปะคุยดูออกเลย
อุ้มเขาหน่อยอุ้มเขาหน่อยขออนุญาตนะครับพี่ขออนุญาตนะครับ
รวมศพรวมศพแยกแกงให้หน่อยครับ
เฮียพูดไม่ได้ได้จะไหวเขาชุบเราเลยไม่ได้เฮีย
ได้ครับ
โอ้ โอ้วงนัวตัวเหม็นเอ้ยได้ได้เกิดก่อนวงไอ้วงนัวตัวเหม็นเกิดก่อนให้ไปกับพี่โก้ครับน้องชายขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รถเราอยู่ไหนวะพี่
ไอ้ศพยัง
เฮ้ยเฮ้ยช่วยช่วยเอาศพ
จบเรื่องนี้หมอรวยสุดจริง อืม เฮียงานนี้ไม่ต้องสืบใครรวยกูบอกให้ เมดิ
โกเท่มากพี่
เมดิกรับเต็มเอ้ยดำ รอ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 หลอกไปรอหลอกไป เฮ้ยจูจูจูเด็ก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 มึงเด็กเด็กมึงเมกูเสียงหลงนะเมื่อกี้ เด็กมึงเดินเด็กเด็กวิ่งมาพูดเมกูเสียงหลงเลยนะเมื่อกี้
ปล่อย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 ดีปล่อยดี
ขอบคุณครับ
ไม่กูมีกูมีดีอ่ะ เดี๋ยวจะให้หมอชุบให้หมอชุบก็ได้เดี๋ยวหมอรออยู่แค่นี้
ไม่เวลาร้านเวลาร้านเวลา
อ๋อเฮ้ยมีมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอชุบเลยเดี๋ยวขอชุบเลย
ฟาบูมาก่อน
เอามีมีมีใช่ไหม
ฟาบูมาฟาบูมาก่อน
กูไปเอารถมาก่อน
ฟาบูมาก่อน
กูเหลืออันเดียวเอดี เพื่อนเราหมดแล้วเหรอมีแค่นี้เหรอข้างบนเหรอ
ไอสัตว์เอ้ยมันมีแก๊งไหนวะเมื่อกี้เสียงดังชิบหายเลยไอ้เหี้ย เจอกันไอสัตว์
ไม่มีคนใส่ ผู้หญิงอ่ะเขาใส่เขาใส่
เออเอออ๋อเออชุดน่าน่าจะเกเรแหละน่าจะเกเรที่ไล่ไล่ตีปะที่หัวหัวสีน้ำตาลปะหัวสีน้ำตาลปะ เล่นไม้อะกูยิงให้ดุ๊กอยู่
ครับรบกวนจอดรถนอกวงด้วยนะครับรอบหน้า
โอเคครับเมื่อกี้วงนัวตัวเหม็นนะสบายโทษที
ครับ
วะ
พี่อ้วนแท่งน้องว่างต่อมา
ไม่ได้แล้วกูต้องไปแล้วไอสัตว์
ไอ้หวังไอ้หวังว่า
อุ้ยแป๊บแป๊บแป๊บ
มีมีรถมีรถมีรถไอ้กบมีรถ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อน น้องว่างมีรถส้มอยู่ตรง ตรงปั๊มร้านเคี่ยวอะ เอา
อ่ะพี่โก
ว่าไงอิงน้อง ปั๊มร้านเขียวเหรอ นี่มันเอ้ยมันมันนัวเกินเพื่อนมันหลายแก๊งไป
โคตรมันอ่ะ
แต่มันจริงนะเล่นกันมันจัดเลยกูยิงไปกี่นัดวะ ยิงไป
กูตีกูตีไปสิบหกตัว
เออเยอะจริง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  ครับพี่ว่านว่าไงพี่
มึงไปหา เจ อาร์ เนี่ย
ได้ว่าไงเอาคำไหน
มึงถามมัน มีคนไม่ได้ใส่ชุดแก๊งมา airdrop เปล่า
อ่าผมผมผมจำตัวได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปจัดการให้พี่
เออ
โอเคพี่ ต้องมีอะไรผิดพลาด
เอาดีกดได้รับงานอีกแล้วเหรอ
บ้านเจียแต่เดี๋ยวส่งไปเผาก่อน บิสโบแวเลลตีลิกิโนโมนากิชุตีลาเดเออ ไม่มีใครไหวกับมึงสักตัวเพื่อนไม่มีใครไหวกับมึงสักตัว
ไม่ไปปั๊มไหนนะ
แดนเขียวเพื่อน
ปั๊มตรงไหนวะอ๋อปั๊มแดนเขียวปั๊มตรงไหนวะ
ปั๊มแดนเขียวไหนวะเพื่อน
ปั๊มร้านเขียวหรือเปล่า
ปั๊มร้านเขียวปั๊มร้านเขียวปั๊มร้านเขียว อ๋อเอ้ยเอ้ยเปียกเปียก เปียกดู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 รุ่นหน่อยเปียกเปียกดูดูรุ่นพี่ด้วยดูรุ่นพี่น้องไอ้พูดอย่างงี้มันก็ไม่มันก็ไม่ถูกเปียก เบกกี้พูดอย่างงี้มันก็ไม่ถูกไอ้เหี้ย แต่ว่ามันอยู่ไหนวะละรถอะ อย่างงี้ไม่ส่งมาแลนจบ
เออ
ไอ้เอามันไปด้วยเอามันไปด้วยเลยเอามันไปด้วยเลยเอามา
บ้านอยู่ไหนวะหลังไหนหลังไหนหลังไหน
บ้านเอดีอาร์เก่าบนเขา ไอ้เปียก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 แรงไปแรงไปแรงไปดูดีนะวันนี้อ๋อดีอยู่แล้วครับนอนนอนมาเต็ม
ที่แม่งนัวเกินไว้สัตว์
เออนัวจริง เดี๋ยวถามแล้วเดี๋ยวถามเอ้ยพวกเจกันเลยมึงเสียงดังเหรอโอเค
กูกูสาดหมดอะตรงนั้นแบบกูกูสาด
แบบแบบแบบมันมีตัวเกากูยิงให้มึงกับเพื่อนแบบหลายเป้าจัดอะไม้มีดมึงเห็นปะไม้
กูรีบตีจนกูโดนสวนหนูว่าไง
เออแล้วมึงคิดดูแล้วแล้วแล้วจังแล้วจังหวะไม้มีดแล้วร้านสุดท้ายกูยิงไม่โดน ไอ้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 ตัวนั้นอะที่ผู้หญิงมาหลายเป้าจริงเพื่อนแล้วมันแหลกจริง
เยอะจริง
มึงมึงมึงเคยรู้สึกว่าช็อตช็อตช็อตลากไอ้เอบีเอสมาดูหน่วงหน่วงว่าแบบ แบบตัวว่าไอ้เหี้ย
ไม่มันสมควรแหลกก็ถูกแล้วไอ้เหี้ยมึงดูคนดิสัตว์
ตัวก็ว้า
มึงรู้ว่าสงครามไอ้เหี้ยตอนตอนเราเอามานอนชุบอะ
ลองพี่ขาวไปทำไมผมไม่เห็นคิวพี่
ไอ้เหี้ยสีน้ำเงินสีเขียวสีดำแล้วก็เราไอ้เหี้ย
มีสีเทาด้วยมีสีเทาด้วย
เราเหมือนแบบกระจึงนะ
เรามีประมาณสิบตัวเพื่อนไม่เกี่ยว ถึงว่าไม่รู้สิบตัวเพื่อน
เกาะกูหมดอ่ะ
โอ้โหไม่หมดดีแปลกไอ้เหี้ย
พวกกู over get high on set อะพวกกูจะสลัด over ได้ไม่แน่ แบนบิดมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.